สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เที่ยวตามใจกับชายเสรีครับ ใครที่ติดตามทาง Facebook นะครับ หรือว่าติดตามกดเชื่อกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่พัทลุงนะครับตำบลลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ วันนี้มีร้านกาแฟนะครับ ที่ก็บอกว่ามาแล้วสบายมากๆนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาติดตาม แล้วก็มาดูกาแฟมาชิมกาแฟร้านนี้นะครับ นี่ว่าชื่อว่าร้านสวนไผ่โฮมสเตย์ณลำปำนะครับ ใครที่อยากจะมาดูบรรยากาศแบบสวนกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในเชียวันนี้เที่ยวตามใจกดไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ให้ทุกคนได้มีความสุขกัน และก็วันนี้พาไปกินกาแฟร้านสวนไผ่นะครับ ที่ตำบลลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ ไปดูกันเลยนะครับ นี่คือร้านสวนไผ่โฮมสเตย์นะครับณลำปำนะครับ บรรยากาศด้านในก็จะเป็นอ่าเป็นอ่าเป็นไผ่ต้นไผ่นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนได้อ่ามาเที่ยวมีที่เช็คอินถ่ายรูปนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เทศกาลนะครับ จะถึงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วนะครับ วันนี้ทำคลิปส่งท้ายด้วยเรื่องราวของร้านกาแฟที่สวยๆนะครับ ใครที่มาลำปำหรือว่าอ่าหาดแสนสุขลำปำนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามานะครับ นี่คือบรรยากาศในร้านนะครับ แล้วก็ไปดูบรรยากาศของสวนไผ่นะครับ กาแฟสวนไผ่ก็บอกนะครับ ชื่อตามที่ติดตามกันตลอดนะครับ ไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ บรรยากาศด้านในของร้านโรงนะครับคั่วกาแฟสวนไผ่นะครับ นี่คือบรรยากาศด้านในก็จะมีหลายเวอร์ชันนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นต้นไม้ไผ่นะครับ ด้านในก็จะเป็นนะครับ บรรยากาศแบบเก่าๆนิดหน่อยนะครับ ให้ทุกคนได้ติดตาติดใจกันนะครับ ไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศด้านในของร้านกาแฟสวนไผ่จังหวัดพัทลุงครับ วันนี้เที่ยวตามใจพาทุกคนมาดูบรรยากาศแบบสบายๆนะครับ แล้วก็ใครอยากดูบรรยากาศจริงๆ ต้องมาดูด้วยตัวตาเองนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศสวยๆนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกกัน แล้วก็มีขนมนมเนยให้ทุกคนได้ลิ้มลองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าร้านนี้บรรยากาศอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านในจะมีขนมอะไรให้เราได้กินได้ทานกันบ้างนะครับ ด้านในก็จะเป็นขนมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนมพื้นบ้านนะครับอ่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นขนมพื้นบ้านนะครับ คลิปเซตนะครับ น่ารักมากครับร้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีขนมหลายๆแบบหลายๆก็เป็นขนมโบราณหมดเลยนะครับ ใครที่อยากจะมาสวนไผ่วันนี้นะครับ ก็มากันได้แล้วก็สามารถบรรยากาศแบบนี้นะครับ ถือว่าวันนี้เที่ยวตามใจพาทุกคนมาเที่ยวแบบบรรยากาศสบายๆมากินกาแฟอร่อยๆของจังหวัดพัทลุงนะครับ ร้านนี้ตั้งไม่ไกลนะครับ ย้ำไว้เลยว่าคุณต้องมา หาดแสนสุขลำปำก่อน และคุณถามหาร้านสวนกาแฟสวนไผ่จังหวัดพัทลุงครับอ่านี่คือบรรยากาศด้านนอกนะครับ ไปดูบรรยากาศกาแฟวันนี้ผมจะกินกาแฟอะไรเอ่ยนะครับ ด้านนอกสบายมากครับ สวยมากจะถ่ายให้ดูมุม ก็จะมีจุดเช็คอินนะครับ แล้วก็มีกาแฟหลากหลายให้คุณได้เลือกกินนะครับ วันนี้กับร้านกาแฟสวนไผ่จังหวัดพัทลุงครับ นี่คือบรรยากาศสบายๆฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามเพจกันด้วยนะครับ ว่าเที่ยวตามใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูในช่อง YouTube กันก่อนนะครับ วันนี้ขออนุญาตกินกาแฟก่อนในการโชคดีทุกท่านครับ อย่าลืมยังอีกหลาย ๆ คลิปนะครับ ก่อนจะถึงปีใหม่วันนี้ถือว่านำสิ่งดีๆของจังหวัดพัทลุงนะครับ กับร้านกาแฟที่บรรยากาศแบบธรรมชาติ แล้วก็รสชาติแบบดั้งเดิมนะครับ สามารถมากันได้ที่นี่ บ้านกาแฟสวนไผ่จังหวัดพัทลุง อยู่ตำบลลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงวันนี้เที่ยวตามใจต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ลงมาที่ผมแล้วนะ